มีรหัสหรือมี ไอ ดี อะไรร่วมกันนะครับ ถ้าเกิดมีร่วมกันเนี่ยก็จะสามารถจอยกันได้นะครับอ่าเขาจะมีตัวอย่างให้นะครับ ก็อ่านะครับอ่ะก็สมมุตินะครับ สมมุติว่าอันนี้นะครับเป็นอ่าตัวข้อมูลนะครับที่เราโหลดเข้าใน Data Frame แล้วนะครับอ่าถ้าสังเกตนะครับก็อ่าสองข้อมูลนี้ครับ ดี เอฟ หนึ่ง กับ ดี เอฟ สอง เนี่ย ดี เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นข้อมูลข้อมูลจะเป็นข้อมูลที่เราใช้เมื่อวาน เป็นข้อมูลเรื่องของอาจำนวนของ hypertension นะครับ แยกรายจังหวัดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอันนี้นะครับของ ดี เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นข้อมูลของปี หกสิบ นะครับ ส่วน ดี เอฟ สอง เนี่ยเป็นข้อมูลของปี หกสิบเอ็ด นะครับอ่าก็อ่าสังเกตว่าถ้าเกิดเราเห็นข้อมูลแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถที่จะมาเชื่อมโยงกันได้นะครับอ่าเพื่อที่จะทำการเปรียบเทียบกันว่า หกสิบ กับ หกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับมีจำนวนของ hypertension เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็อ่าเพื่อให้มันง่ายต่อการนำไปพลอตกราฟ หรือการนำไปประมวลผลคำนวณอะไรบางอย่างนะครับ ก็เราจะลองทำการรวมข้อมูล สอง ตารางนี้เข้าด้วยกันนะครับ หลักการรวมก็เหมือนพวก เอส คิว แอล เหมือนพวกการ join table ทั่วไปนะครับ ก็ต้องมีการระบุว่าเราจะ join กันด้วย ไอ ดี หรือว่าคอลัมน์ไหนนะครับ ซึ่งอ่าอันนี้เนี่ยเราสามารถจอยกันด้วยคอลัมน์ที่เป็นจังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดเดียวกันเนี่ยก็อย่างเช่นถ้าเกิดมีปี หกสิบ อยู่เนี่ยอยากจะเอาปี หกสิบเอ็ด เนี่ยเป็นคอลัมน์มาต่อกับปี หกสิบ นะครับ เราก็สามารถจอยกันด้วยอ่าการดูอ่าที่คอลัมน์จังหวัดนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ปี หกสิบเอ็ด ก็จะเอาของอาแถวที่เป็นกรุงเทพเนี่ยมาต่อเข้ากับแถวที่เป็นกรุงเทพเหมือนกันนะครับอ่าแถวที่สอง แถวถัดมาเชียงใหม่ก็คือเอาตัวเลขของเชียงใหม่มาต่อท้ายตัวเลขของเชียงใหม่นะครับ ก็จะได้มาอีกเป็นอ่าการ join table นะครับอ่าซึ่งการ join เนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งที่แบบเป็นอ่า left join inner join right outer join นะครับ full outer join ต่างๆ ก็อันนี้เนี่ยอ่าใส่มาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองจอยกันนะครับ แบบเป็นจอยธรรมดาก่อนนะครับ เป็นเป็น inner join นะครับ ก็อ่าอันนี้จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะให้ดูว่า inner join ก็คือจอยเฉพาะที่มันมีคีย์อ่าเป็นมีคีย์ข้อมูลที่ตรงกันถึงจะจอยกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างอ่า left outer join right outer join กับ full join คือ join ทุกอย่างอ่าแบบถ้าไม่มีอ่าถ้าไม่มีในถ้า A นะครับอ่าก็คือเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมาจอยกันแบบไม่ไม่สนว่าจะมีคีย์ตรงไม่ตรงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่า ก็จะใช้เป็น inner join ทั่วไปนะครับที่เราจะจอยเฉพาะที่มี key มี field ที่ตรงกันถึงจะจอยกันนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวไฟล์นะครับเออไฟล์ยังไม่ได้เอาขึ้น เดี๋ยวเอาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวไฟล์เนี่ยผมจะใส่ไว้ในที่เดิมนะครับ ถ้าเกิดจำ ยู อาร์ แอล ไม่ได้เดี๋ยว
ครับ
อยู่ไหมเนี่ย ยู อาร์ แอล
อยู่ใน history
ใน history นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำ ยู อาร์ แอล ให้ทีหนึ่งนะครับเผื่อใครอาจจะไม่ได้จดไปเมื่อวานนะครับ
ใช้เมื่อวาน
ไปเจาะรู